สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์เราขอบพระคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้วันศุกร์ที่ 8 มีนาคม 2024 พระวจนะของพระเจ้าที่เราจะใคร่ครวญด้วยกันในพระธรรม1เทสะโลนิกาบทที่ 5 ข้อที่ 15 กล่าวว่าอย่าให้คนใดทำชั่วตอบแทนการชั่วแต่จงหาทางทำดีเสมอต่อพวกท่านเองและต่อคนทั่วไปด้วย บนพื้นฐานของการดำเนินชีวิตของเราเราต้องมีเรื่องของความเกี่ยวข้องความผูกพันความสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้อง และเวลาเรามีความผูกพันกันเราอาจจะมีวงความสัมพันธ์เริ่มต้นจากวงครอบครัวของเราขยับออกไปเป็นวงเพื่อนสนิทมิตรสหายและขยับออกไปเป็นวงผู้ร่วมงานขยับออกไปเป็นวงสังคมหรือชุมชนของเราและไปจนถึงคนอื่นที่เราไม่รู้จัก เมื่อมีเรื่องของ ความสัมพันธ์หรือความผูกพันเข้ามาเกี่ยวข้องก็อาจจะมีเรื่องของความ เห็นดีด้วยหรือการไม่เห็นด้วยหรือการขัดแย้งอาจจะเกิดขึ้น พระคัมภีร์ตอนนี้ได้บอกให้เราบอกว่า แม้ว่าใน สังคมหนึ่งๆไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือที่ไหนที่ทำงานก็ตาม เมื่อมีใครคนหนึ่งคนใดกระทำต่อเราในสิ่งที่ไม่ดี พระคัมภีร์บอกว่าอย่าให้เราทำชั่วตอบแทนกันชั่ว หากว่าเขา พูดจาไม่ดีกับเรา เราจะไม่ตอบแทนเขาด้วยการพูดจาไม่ดี โดยพื้นฐานคนเราง่ายมากในการที่เราจะบอกว่า ตาแทนตาฟันแทนฟัน ถ้าเขาทำไม่ดีต่อเราเราก็ต้องเอาคืนเขา ตีเราหนึ่งทีต้องตีคืน เขาโกงเรามาเราก็โกงกลับ หรือ บางครั้งถ้าหากว่าเขา พูดจาไม่ดีกับเราหรือเขากระทำสิ่งไม่ดีกับเราง่ายมากกับการที่เราคิดว่าเราจะต้องเอาคืนหรือแก้แค้น แต่พระคัมภีร์บอกว่าอย่าให้เราทำชั่วตอบแทนกันชั่ว พระคัมภีร์มักจะมีทัศนคติที่ตรงข้ามกับสิ่งที่โลกนี้ทำเสมอ แล้วเราจะยืนหยัดได้อย่างไร นะคะเราจะยืนหยัดได้อย่างไรในการที่เราเองจะไม่ทำชั่วเราจะยัง ยิ้มให้เขาได้หรือเมื่อเขาทำไม่ดีต่อเรา หรือเราจะยัง สามารถที่จะอธิษฐานเผื่อเขาได้หรือพระเยซูยังสอนให้เราที่จะรักศัตรูและอภัยให้เขา นะคะการอภัยเป็นสิ่งที่ทำให้จิตใจของเราจะได้รับการเยียวยาอย่างแท้จริง มีเรื่องเล่าหนึ่งเรื่องหนึ่งนะคะบอกว่า มีเพื่อนสองคน นะคะเขาเดินทางไปแล้วก็เดินไปที่ทะเลทรายไปด้วยกัน แต่ปรากฏว่า เมื่อเขาสองคนเดินไปด้วยกัน มีความเห็นที่ต่างกันเกิดขึ้น และเพื่อนคนหนึ่งเขาก็เลยตบหน้าของเพื่อนคนที่หนึ่ง แล้วเพื่อนคนที่หนึ่งคนที่ถูกตบนั้นเขาก็เลยเขียนไปที่บนทรายว่า เพื่อนตบหน้าฉัน แต่เขาก็ไม่ได้ตอบสนองอะไรจากนั้นเขาก็เดินทางต่อไป ปรากฏว่าในขณะที่พวกเขาเดินทางต่อไปแล้วเขาก็ไปเจอ แอ่งน้ำที่ให้เขาได้ชุ่มฉ่ำ ได้ดื่มน้ำแล้วก็กว้างพอที่จะให้เขาลงไปว่ายน้ำได้ ปรากฏว่าในขณะที่เขาว่ายน้ำกันอยู่นั้น เพื่อนคนที่หนึ่งที่ถูกตบนั้น เขาก็ ลื่นไถลลงไป และเพื่อนคนที่สองที่ตบหน้าเขาเนี่ยก็ดึงเขาขึ้นมานะคะแล้วในขณะที่ดึงเขาขึ้นมาก็ช่วยชีวิตเขาไว้ แล้วเพื่อนคนที่ ถูกช่วยเนี่ย เขาก็เลยไปเขียนบนก้อนหินบนศิลาบอกว่า เพื่อนช่วยชีวิตฉัน เพื่อนคนที่ตบหน้าและดึงเขาขึ้นมาเนี่ยก็เลยเกิดความแปลกใจก็เลยถามว่า เอ้าทำไมล่ะ ที่ฉันตบหน้าเนี่ย เธอเขียนไว้ที่ทะเลที่ทรายบอกว่าเพื่อนตบหน้าฉันแล้วตอนที่ฉันดึงเธอขึ้นมาเธอถึงเขียนไว้ว่า เขียนที่บนก้อนหิน เพื่อนคนที่หนึ่งนั้นบอกว่า ก็เวลาที่เธอตบหน้าฉันฉันก็โกรธฉันก็โมโหแต่ฉันเขียนไว้ที่ทราย ฉันอยากจะให้ทรายนี้ พัดผ่านตัวหนังสือนี้ไปเป็นสายลมแห่งการให้อภัยพัดผ่านไป แต่เมื่อเพื่อนนั้นช่วยชีวิตฉันไว้ นะคะฉันน่ะจะ เป็นศิลาแห่งความทรงจำที่สายลมก็ไม่สามารถทำให้มันเลือนหายไปได้ฉันจะจดจำความดี ที่เธอทำไว้แต่สิ่งที่เธอทำไม่ดีกับฉันฉันอยากจะให้มันพัดผ่านไปสายลมพัดผ่านไป มันเป็นอย่างนี้เสมอนะคะที่ชีวิตของคนเราในการที่เราจะจำ สิ่งที่ดีๆนั้นต้องจำให้นานแต่สิ่งที่ไม่ดีนั้นขอให้เราลืมให้เร็ว แต่บ่อยครั้งเราจะทำตรงกันข้ามสิ่งที่เขาทำไม่ดีกับเราเราจะจำนานมาก พอเราจำไปเราก็เจ็บปวด เราเองขมขื่นเราเองเครียดแค้นเราชิงชังแล้วเราโกรธ โมโห บางครั้งก็ความดันก็ขึ้นสูงอีก นะคะ แต่พระคัมภีร์บอกว่าอย่าให้เราทำชั่วตอบแทนการชั่ว นะคะ พระคัมภีร์บอกว่า ไม่เพียงเท่านั้น แล้วก็ให้หาทางทำดีเสมอ ต่อพวกพ้องของเราพี่น้องของเราและต่อคนทั่วไปด้วย จริงๆแล้วน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับเราที่ได้มาเป็นลูกของพระเจ้า เมื่อเราทั้งหลายได้เป็นลูกของพระองค์ได้รับความรอดโดยพระคุณผ่านทางความเชื่อ ความรอดนี้เป็นของประทานจากพระเจ้าที่พระเจ้าประทานให้เราไม่ใช่ว่าเราดี เพียงพอที่พระเจ้าประทานให้ แต่ในพระคัมภีร์เอเฟซัสบทที่2ข้อที่10ก็บอกว่าเพราะเราทั้งหลายเป็นผลงานของพระเจ้าซึ่งทรงสร้างในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ทำการดี นะคะที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ล่วงหน้าให้เราทำ เพราะฉะนั้นน้ำพระทัยของพระเจ้านี้คือเพื่อที่จะให้เราทำดี ต่อคนของเราและต่อคนทั่วไปที่เรารู้จักหรือไม่รู้จักก็ตามเพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่สำคัญ บางครั้งในสถานการณ์ปัจจุบันบางครั้ง เราเองนะคะอาจจะร้อนใจเวลาที่อากาศก็ร้อน ขับรถก็ เร็วฉวัดเฉวียนกันไปมา อาจจะมีการทะเลาะกันเกิดขึ้น เนี่ยค่ะแล้วมันก็จะทำให้กลายเป็นว่าเราไม่สามารถทำดีได้แต่เรากลับใช้อารมณ์ความรู้สึกไป หรือในสถานการณ์ของชีวิตของเรา บางครั้งเราครอบครัวของเราไม่คุยดีๆกันแล้วทำให้ต่างคนต่างอารมณ์ร้อนและต่างคนต่างก็พยายามที่จะหาเรื่องใส่กันหรือต่อว่ากัน พระคัมภีร์หนุนใจให้เราบอกว่า อย่าให้เราทำชั่วตอบแทนการชั่ว แต่ให้หาทางทำดีเสมอ สำคัญนะคะ เราจะไม่ตอบแทนการชั่วได้เราต้องนิ่ง แล้วก็ตั้งสติ แล้วเราต้องขอพระเจ้าช่วย นะคะ แล้วก็หาทางทำดีต่อเขาเวลาเมื่อทำดีต่อเขาแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นเหมือนพระคัมภีร์บอกว่าเหมือนกับ ถ่านที่สุมโพรงที่วางไว้บนศีรษะของเขานั่นก็คือความดีนั่นแหละจะทำให้เขาเองรู้สึกไม่ดีเอง ความดีที่เราทำทำให้เขาเองรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำดีต่อเขานั้น มันร้อนอยู่ในหัวของเขาในความรู้สึกของเขา ขอพระเจ้าทรงช่วยเรา นะคะเราเองยังอยู่ในเวลาแห่งการที่ต้องเรียนรู้ และพัฒนาชีวิตของเราไม่มีวันสิ้นสุดจนกว่าพระเยซูคริสต์จะเสด็จมา ใน1เทสะโลนิกาบทที่5ข้อที่23เป็นคำ อวยพร ที่ท่านอาจารย์เปาโลเขียนไว้บอกว่าขอให้พระเจ้าแห่งสันติสุขทรงชำระท่านทั้งหลายให้เป็นคนบริสุทธิ์หมดจด และทรงรักษาทั้งวิญญาณจิตใจและร่างกายของท่านไว้ให้ปราศจากการติเตียนจนถึงวันที่พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราจะเสด็จมา ขอพระเจ้าทรงเมตตาให้เราทั้งหลาย จะมีสันติสุข และ ได้รับการชำระที่จะเป็นคนบริสุทธิ์นะคะให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน สรรเสริญพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ที่หนุนใจเรา ที่ให้เราได้เรียนรู้ว่าเมื่อมีคนทำไม่ดีต่อเราปฏิบัติหรือประพฤติไม่ดีต่อเราเราจะไม่ตอบแทนเขาด้วยการชั่วแต่เราจะยิ่งฉวยโอกาสที่จะทำดีต่อเขา ถ้าหากว่าเป็นพี่น้องของเราเองเราจะเรียนรู้ที่จะอภัยกันเราจะเรียนรู้ที่จะอดทนต่อกันและกัน หากเขาเป็นคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าด้วยการที่เราทั้งหลายทำดีต่อเขาจะทำให้เขามีโอกาสได้รู้ว่าเราเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์ขอพระเยซูช่วยเราขอพระเจ้าทรงรักษาวิญญาณจิตใจร่างกายของเราให้ปราศจากการติเตียนจนกว่าวันที่เราจะได้ไปพบองค์พระเยซูคริสต์ขอพระองค์ทรงนำและขอทรงอวยพรเราขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะในวันนี้ร่วมกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน